สวัสดีครับ เรียนท่านอาจารย์เจริญชัยฤทธิรุตและอาจารย์ผู้นิเทศสหกิจ อาจารย์ปรัชชัย เชษฐ์โชติศักดิ์ ผม นักศึกษา คณะวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ นายถาปกรณ์ ทิเศรรหัสนักศึกษา 59332210069-7 ขออนุญาตนำเสนอหัวข้อโครงงานสหกิจเรื่อง การตรวจและควบคุมคุณภาพงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก สถานประกอบการที่ออกสหกิจ บริษัทโมเดิร์นดีจำกัด ที่อยู่ 26/550-51 หมู่ 16 ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น 40000 ความเป็นมาและความสำคัญ จากการเข้าปฏิบัติงานตามโครงการสหกิจศึกษา ในโครงการก่อสร้างบ้านพักอาศัย และได้รับมอบหมายงานจากวิศวกรที่ปรึกษา ให้ศึกษาในส่วนของงานก่อสร้างจากการเข้าไปศึกษาในโครงการก่อสร้างทำให้ทราบถึงปัญหาในงานก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องการตรวจและควบคุมคุณภาพในงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะถ้าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน อาจจะทำให้ตัวโครงสร้างมีความเสียหายตามมาทำให้เกิดความเสียหายได้ ผู้จัดทำเลยมีความสนใจในการศึกษาในงานการตรวจและควบคุมคุณภาพงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก วัตถุประสงค์ของโครงงานสหกิจ 1. เพื่อศึกษาการก่อสร้างโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก และควบคุมคุณภาพการก่อสร้างอาคาร 2. เพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการก่อสร้าง 3. เพื่อให้เกิดความถูกต้องในการก่อสร้างโครงสร้าง ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบเหล็กเสริมคอนกรีต 1. ตรวจสอบขนาดและน้ำหนักเหล็กเสริมให้ได้มาตรฐานและเป็นไปตามแบบที่กำหนด 2. ตรวจสอบว่าเหล็กมีสนิมหรือไม่ ถ้ามีให้นำออก 3. ตรวจสอบสถานที่เก็บกองเหล็กจะต้องไม่เปียกชื้นอยู่ในร่มมีหลังคาปิดมิดชิด 4. ตรวจสอบการใส่เหล็กพิเศษให้ถูกตามตำแหน่งและตามแบบ 5. ตรวจสอบแบบรายละเอียดและข้อกำหนดเหล็กเสริม 6. ตรวจสอบการเสียบเหล็กเสริมที่เตรียมไว้สำหรับงานที่ต้องทำต่อเนื่อง เช่น งานบันได 7. ตรวจสอบการผูกเหล็กเสริมแบบการยึดโครงให้มีความมั่นคง ไม่มีการโยกมาได้หรือยุบลง 2. การตรวจสอบการเข้าแบบหล่อคอนกรีต ตรวจสอบระบบความเหมาะสมของระบบไม้แบบที่จะนำมาใช้กับงาน ตรวจสอบน้ำหนักบรรทุกต่างๆที่แบบหล่อจะต้องรองรับได้ ตรวจสอบความละเอียดของระดับระยะแนวที่กำหนดไว้ในแบบ ตรวจสอบระดับที่จะทำงานคอนกรีต ทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจน ตรวจสอบคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการทำแบบหล่อ ตรวจสอบการค้ำยันแบบหล่อ ตรวจสอบแบบหล่อให้ได้ดิ่ง ฉาก แนวความละเอียดตามข้อกำหนดในแบบ ตรวจสอบรอยต่อของแบบหล่อคอนกรีต ห้ามให้มีรอยรั่ว ขั้นตอนการตรวจสอบการเทคอนกรีต 1. ตรวจสอบข้อกำหนดว่าระบุให้ใช้คอนกรีตประเภทใดและใช้กำลังเท่าไหร่ 2. ตรวจสอบการเลือกใช้ความข้นเหลวของคอนกรีตหรือสลัม 3. ตรวจสอบสภาพความพร้อมของพื้นที่ในการเทคอนกรีต 4. ตรวจสอบปริมาณคอนกรีตที่จะใช้เท เพื่อนำมาเทในหน้างาน 5. ตรวจสอบการจัดลำดับการเทคอนกรีตให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ 6. ตรวจสอบให้มีการจี้คอนกรีตอย่างสม่ำเสมอถูกต้อง 7. เก็บตัวอย่างคอนกรีตและระบุวันเวลาสถานที่พร้อมทำเครื่องหมาย 8. ทันทีที่คอนกรีตเริ่มแข็งตัวให้เริ่มการบ่มทันที 9. ตรวจสอบผลการทดสอบกำลังรับน้ำหนักของคอนกรีตจากลูกปูนตัวอย่างที่เก็บไว้ สรุปผลการดำเนินงาน 1. เข้าใจเทคนิคและลำดับขั้นตอนการก่อสร้างอาคารบ้านพักอาศัยเข้าใจถึงเทคนิคการก่อสร้าง ซึ่งเป็นข้อสำคัญในการควบคุมงาน ถ้าไม่มีเทคนิคการควบคุมงาน ยากที่จะควบคุมงานให้ออกมามีมาตรฐานให้เสร็จอย่างรวดเร็ว 2. ทราบถึงหลักการที่ถูกต้องในการก่อสร้างโครงสร้างอาคารบ้านพักอาศัย รู้ถึงหลักการที่ถูกต้องในการก่อสร้าง 3. ทราบปริมาณวัสดุก่อสร้างที่ใช้ทำในส่วนของโครงสร้าง ทำให้ทราบถึงปริมาณวัสดุในการก่อสร้าง 4. รู้วิธีการตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้างโครงสร้างให้มีความถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน 1. ในการทำงานในระยะแรก ยังไม่คุ้นชินกับรูปแบบการทำงานที่ไม่เคยปฏิบัติ อาจจะทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ 2. ขาดความชำนาญในการอ่านแบบ ทำให้การอ่านแบบมีความล่าช้า ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ